สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เราจะมาสาธิตให้ดูว่า การแกะสายเคเบิลไท หรือสายรัดถุง สายรัดปากถุงนะครับว่าเราจะมีวิธีแกะได้อย่างไรนะครับ แต่วันนี้เราจะแกะด้วยมือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเราจะแกะด้วยมือเปล่าได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าจะใช้มือเปล่าแกะได้อย่างไรนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอใช้เครื่องมือแกะให้ดูก่อนนะครับ ก็ใช้ปลายมีดแหลมๆอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแหลมๆจะเป็นเข็มจะเป็นปลายมีดปลายคัตเตอร์ได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถแกะได้นะครับ เห็นไหมแกะแล้วไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูว่าเราแกะด้วยมือเปล่าได้ไง เดี๋ยวเราขอรัดเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดกลางๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะแล้วก็ผูกให้แน่นนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้มือเปล่านะครับ ใช้เล็บนะครับ เราก็จะเอาเล็บจิกตรงที่มันล็อกไว้นะครับ แล้วก็แกะออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ เป็นวิธีที่แกะได้อย่างง่ายรวดเร็ว แต่ต้องมีเล็บนะครับ ถ้าไม่มีเล็บก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ครับผมก็ลองไปทำดูครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ